สวัสดีครับ ผมนายปุณยวีร์ สุขรองแพ่ง รหัสนักศึกษา 5310062079 ครับ วันนี้ชิ้นส่วนที่ผมจะมาทำคือชิ้นส่วนนี้นะครับ เป็นข้อหมุนเบาะครับผมก่อนอื่นเลยเราสร้าง part ใหม่ขึ้นมา เลือก plane ที่ต้องการสเก็ตนะครับ เลือก front plane ก่อนอื่นสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ Center Rectangle สร้างสี่เหลี่ยมจากจุดศูนย์กลางครับ Smart Dimension นะครับ ใช้สร้างวงกลม จากจุดศูนย์กลางรัศมี 4 ครับ ครับกำหนดขนาดเรียบร้อย fully define นะครับ extrude การความหนา 20 มิลลิเมตรครับ ตกลง ต่อไปเราจะสร้างสเก็ตจาก plane นี้นะครับ สเก็ตจาก plane นี้ ก่อนอื่นสร้าง center line ขึ้นมาครับ Smart Dimension 10 นะครับ สร้างจุดศูนย์สร้างวงกลมขึ้นมาครับ รัศมี 4 จุดศูนย์กลางห่างจากเส้นนี้ 7.5 ครับ แล้วก็สร้างวงกลมอีกวงหนึ่งรัศมี 7 นะครับ สร้างเส้นตรง ใช้คำสั่งทิมนะครับ ตัดส่วนที่เราไม่ต้องการออก ต่อไปก็กำหนดขนาดครับ ครับผมกำหนดขนาดให้ครบทุกจุดขึ้น fully define อีกแล้วครับ extrude เลือก plane ที่ต้องการจะ extrude ออกมานะครับ 3 มิลลิเมตรครับผม ตกลง ตอนนี้เราก็จะได้รูปชิ้นงานของเราแล้วนะครับ นี่ครับ เราจะได้รูปชิ้นงานของเราแล้ว <coughs> คำสั่งต่อไปที่ผมจะใช้คือ fillet ครับ ลบคม ในส่วนแรกต้องการรัศมี 2 มิลลิเมตรครับ ส่วนนี้ครับผมกดตกลง ที่เราต้องการลบคม 2 มิลลิเมตรคือส่วนนี้ครับ ข้างหลัง กดตกลง ข้างหน้าเป็น 0.5 มิลลิเมตรครับ ด้วย ครับผม ส่วนต่อไป ส่วนที่เหลือนะครับ ผมต้องการลบคม รัศมี 1 มิลลิเมตรครับ เลือกส่วนที่เหลือทั้งหมดเลยครับ ตกลงนะครับ นี่เราก็จะได้ ข้อหมุนเบาะนะครับ ตามแบบที่เราต้องการแล้วครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ